วันนี้เราไปไหนครับ
ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ไปแว้นกันนี่สกอย
ฟ้องออกไปเลยฟ้อง
อย่าขี่เร็วนะ อย่าขี่เร็วนะฟ้อง
นี่ถ่ายอยู่ปะ
ถ่าย
แต่กลัวดิ
เห็น
จบ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปไหนก็ได้ครับพอแล้ว
ไม่พอ
ไปองค์พระค่ะ
ไปองค์พระเหรอครับ
เที่ยวองค์พระ
นี่คู่รักคู่เลิฟนะครับ
ระวังทางโค้งนะ
ไม่ต้องจอด
โดนยามด่า
เออว่ะ เดี๋ยวค่อยจอด จอดจอดตรงนี้ก็ได้ Go
ไปไปไปเร็ว เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
วันนี้ วันนี้แก๊งของเราไปไหนครับ เฮ้ย เห็นกลางคืนชัดมากอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
แต่ว่ากล้องแม่งกะ
กล้องดีอยู่
กล้องแม่ง ขับเร็วเนี่ย ไปไหนกันครับ
พระจันทร์เต็มท้องฟ้า คู่รัก รู้สึกว่า ไอสัตว์กูอัดวิดีโอตั้งนานแล้ว